ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล
เผลอหลับไปตอนไหนเนี่ย ทิพย์เกสร น้องทิพย์เกสร ทิพย์เกสร พี่ม้า พี่ม้า
อ้าวน้องลักษณะวงศ์เสียงดังเอะอะอะไรอ่ะมีอะไรเหรอ
พี่ม้า น้องทิพย์เกสรหายไป ทิพย์เกสร ทิพย์เกสร
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งกระต่ายตื่นตูมไปน้องทิพย์เกสรอาจจะอยู่ในกระท่อมก็ได้คิดมากนะน้องจะหายไปไหนได้
ทิพย์เกสร ทิพย์เกสร ทิพย์เกสรได้ยินพี่ไหมทิพย์เกสร ทิพย์เกสรได้ยินพี่ไหม ทิพย์เกสรได้ยินพี่ไหม
เอาเอาค่อยๆเดี๋ยวก็สะดุดล้มหัวล้างข้างแตก
พี่หมา น้องทิพย์เกสรหายไปแล้วจริงๆ ทิพย์เกสร
เสียงหลงเลยฉันจริงจังปะเนี่ย
ทิพย์เกสรได้ยินพี่ไหม ได้ยินพี่ไหมทิพย์เกสร ได้ยินพี่ไหม ทิพย์เกสร น้องอยู่ไหนทิพย์เกสร ออกมา พี่หมา เรากลัว เรากลัวน้องทิพย์เกสรจะหายไป เราจะทำยังไงดีพี่หมา
ตั้งสติก่อนนะน้องลักษณะวงศ์เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาน้องทิพย์เกสรจะต้องไม่เป็นอะไรเชื่อพี่ม้าสิ ขึ้นมาเลย
จ้ะ ไปเร็วพี่หมา ทิพย์เกสรเจ้าอยู่ไหน ทิพย์เกสร ทิพย์เกสรเจ้าอยู่ไหน น้องทิพย์เกสร เจ้าอยู่ไหนทิพย์เกสร น้องทิพย์เกสรเจ้าอยู่ไหน
น้องทิพย์เกสรได้ยินพี่ม้าไหม
ทิพย์เกสร ทิพย์เกสร น้องอยู่ไหนทิพย์เกสร
ยูฮู น้องทิพย์เกสร
เจ้าอยู่ไหนทิพย์เกสร ทิพย์เกสร น้องอยู่ไหนทิพย์เกสร
น้องทิพย์เกสรได้ยินพี่ม้าหรือเปล่า
เจ้าอยู่ไหนทิพเกสร
หามาทั้งคืนวิ่งจนล้อจะเบียดแล้ว
ทิพเกสรเจ้าอยู่ไหน ออกมานะทิพเกสร เจ้าอยู่ไหนทิพเกสร
น้องลักษณวงศ์เราหยุดพักกันก่อนไหมน้องแทบจะไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวจะไม่ไหวเอานะ
แล้วถ้าน้องทิพเกสรต้องการความช่วยเหลือล่ะพี่ม้า จะให้เราทำใจลงไปพักได้ยังไง
แต่พี่ม้าว่าเราหากันมาทั้งคืนแล้วยังไม่มีวี่แววเลยน้องทิพเกสรอาจจะไปกับพวกนางกินนารีก็ได้แล้วถ้าเป็นแบบนั้นนะไม่นานเดี๋ยวพวกนางก็จะพาน้องทิพเกสรกลับมาหาน้องลักษณวงศ์เอง
จริงเหรอพี่ม้างั้นเราไปรอที่ทางเข้าป่าหิมพานต์กันก่อนดีกว่า จะได้เจอน้องทิพเกสรไวๆ
จัดไปตามนั้นเกาะแน่นๆนะ
ป่าหิมพานต์นี่ เรากลับมาที่นี่ได้ยังไง พี่ลักษณวงศ์ล่ะ พี่ลักษณวงศ์อยู่ที่ไหน ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย พี่พึ่งเหรอ พี่พึ่ง พี่พึ่งจ๊ะ พี่พึ่งอยู่แถวนี้หรือเปล่า พี่ลักษณวงศ์พี่ม้า พี่พึ่ง พี่พึ่งอยู่แถวนี้หรือเปล่า พี่พึ่ง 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 พี่พึ่งเป็นอะไรพี่พึ่ง พี่พึ่ง พี่พึ่ง พี่พึ่งเป็นอะไร
น้องทิพย์เกสร
ไม่เป็นไรนะจ๊ะน้องทิพย์เกสรคราวหลังอย่าไปไหนโดยไม่มีพี่พึ่งอีกนะ เข้าใจไหม
โถพี่พึ่งเป็นเพราะมาช่วยน้องแท้ๆน้องผิดเอง
ปกป้องทิพเกสรจนวินาทีสุดท้ายเลยนะ เก่งมากพึ่งน้อย
ลาก่อน
พี่พึ่ง ทำไมพี่พึ่งพูดแบบนี้อะ พี่พึ่งเดี๋ยวสิพี่พึ่ง พี่พึ่ง พี่พึ่งพี่พึ่งอย่าเพิ่งหลับตาพี่พึ่งลืมตาก่อนพี่พึ่ง ใครเป็นคนทำพี่พี่พึ่งใครเป็นคนทำพี่พึ่ง พี่พึ่งพี่พึ่งลืมตามองน้องสิพี่พึ่ง พี่พึ่ง พี่พึ่งได้ยินน้องไหมพี่พึ่ง พี่พึ่งพี่พึ่ง พี่พึ่ง พี่พึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พี่พึ่ง พี่พึ่งอย่าเพิ่งทิ้งน้องไปได้ไหมพี่พึ่ง พี่พึ่ง พี่พึ่ง พี่พึ่ง
โอ้ โอ้ แขนข้า พึ่งบ้า โอ้ โอ้ย โอ้ ย น้ำ แขนข้า โอ้ย
พี่ม้า เราจะใช้กระท่อมนี้เป็นจุดพัก แล้วคอยบินวนหาน้องทิพย์เกสรทุกวันแล้วกันพี่ม้า
ได้สิถ้าน้องลักษณะวงศ์ไม่ท้อพี่ม้าก็ไม่ท้อ
จ้ะ
หายไปไหน น้องทิพย์เกสรจ๊ะ น้องทิพย์เกสร อยู่แถวนี้หรือเปล่าจ๊ะ พี่กลับมาแล้วจ้ะ ไม่ต้องกลัวนะ น้องทิพย์เกสรจ๊ะ อยู่ไหมจ๊ะ อยู่ไหน
เจ้ามาหาใคร
มาหาน้องทิพย์เกสรอะอยู่หรือเปล่า
เราบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามายุ่ง
<laughs> ทำไมข้าต้องฟังคำเจ้าด้วย ข้าจะเลิกยุ่งก็ต่อเมื่อ เจ้าตัวเขาก็บอกข้าเอง ขอเจอทิพย์เกสรหน่อย
น้องทิพย์เกสรไปจากที่นี่แล้วจ้ะ
นานหรือยัง
นานแล้วจ้ะ
แปลว่านางไม่ได้กลับมาที่นี่ แล้วนางจะไปที่ไหนได้
นั่นเจ้าคิดอะไรอยู่ล่ะ
ข้าไม่ได้คิดอะไร ข้าแค่เสียใจที่นางไม่ได้มาลาข้า
แล้วเจ้าเป็นใคร ทำไมน้องทิพย์เกสรต้องมาลาเจ้า เจ้าไม่ได้เป็นอะไรกับนางซะหน่อย
ท่านมหิงสา ไม่เจอนานเลย ทำไมไม่มาหาบุปผาบ้างล่ะจ๊ะ บุปผาเหงาเหงา แล้วนั่นไปโดนอะไรมาจ๊ะ เจ็บมากไหม ไหนขอบุปผาด้วย
อย่า เอ้ย พอดีว่าข้ายังเจ็บอยู่น่ะ
คงจะไปสู้กับพวกเทวดาเพื่อแย่งนารีผลแล้วสิไม่ว่า ไร้สาระชะมัด เป็นอะไรไปล่ะ นิ่งเชียว ปกติต้องโกนหัวฟัดหัวเหวี่ยงแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่สร้อย พี่สร้อย
ว่าไงน้องจันทภัตรา
ผึ้งน้อยไม่ได้กลับถ้ำมานานแล้วจ้ะ พัตราหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลย
จริงเหรอ
คงหนีเที่ยวหรือเปล่า เดี๋ยวก็กลับมาเองแหละ
แต่ว่าผึ้งน้อยบินได้ไม่ใช่เหรอ
อืม งั้นข้าขอตัวกลับก่อนนะ
เอ้า โธ่เพิ่งจะมาเอง ไปอีกแล้ว ไม่เป็นไร สวยเลิศเชิดหยิ่ง จะนกกี่รอบก็ได้ เพราะเป็นนกอยู่แล้ว ใช่
ทิพเกสรเจ้าอยู่ไหน ทิพเกสร เจ้าอยู่ไหนทิพเกสร พี่หมาลงไปทางนู้น ทิพเกสร ทิพเกสรเจ้าอยู่ไหนทิพเกสร
ผลไม้
น้องลักษณวงศ์ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มหากันใหม่ก็ได้
พอสักทีเถอะพี่ม้า
อ้าว
หยุดหลอกตัวเองกันได้แล้ว นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะ ถ้าน้องทิพเกสรอยู่กับกินรีจริง คงกลับมาหาเราตั้งนานแล้ว ป่านนี้นางคงตายไปแล้วมั้ง
อย่าพูดแบบนั้นสิ โอ้ อ้าว เดินซึมจ๊อกไปเลย โอ้ย เฮ้ย น่าสงสารจังน้องลักษณวงศ์ ปล่อยให้พักผ่อนก่อนแล้วกันนะ เราเองก็ไปพักผ่อนเหมือนกันเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว อ้าวนึกว่านอนไปแล้วยังมานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้อีก น้องลักษณวงศ์
พี่ม้า เราว่าจะเลิกหาแล้วนะ
เอ้าทำไมล่ะอย่าเพิ่งท้อสิ
น้องทิพย์เกสรคงทิ้งเราไปแล้วจริงๆ
อืมมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกน้องลักษณวงศ์
ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันจะเป็นแบบไหนล่ะพี่ม้า นางหายไปแบบนี้ ไม่มีล่ำลาสักคำ เราเจ็บมากนะพี่ม้า มันทำให้เราย้อนนึกถึงตอนที่เสด็จแม่ทรงทิ้งเราเมื่อตอนยังเด็ก เราตื่นมาโดยลำพัง ข้างกายเราไม่มีใคร
น่าสงสาร
มันเหมือนทุกอย่าง กลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งอีกครั้งเนี่ยพี่ม้า เราเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมเราต้องเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรนะน้องลักษณวงศ์ยังมีพี่ม้าเดี๋ยวพี่ม้าจะอยู่ข้างๆน้องเอง เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งเชื่อพี่ม้าสิ
พี่พึ่งจ๋า มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตน้องกันแน่ ทำไมทุกคนถึงหายไปจากชีวิตน้องกันหมดเลย
เจ้านี่ช่างเกินเยียวยาเลือดเย็นไม่รู้สึกรู้สาเหมือนกับนางอัปสรไม่มีผิด
เสด็จพี่
นั่นแหละไปก็โอ๊ย
ยักษ์
รอบนี้เสด็จพี่ทรงอนุญาตให้ลูกออกไปเยี่ยมราษฎรกับพวกเรา
ลูกสาวของเราเนี่ยค่อนข้างจะคาดหวังกับงานในครั้งนี้มากยังไงก็ต้องฝากพวกท่านด้วยนะ
ใบนี้ก็ได้จ้ะ
สิบนิ้วลูกจ่าประนมสองก่อนกราบก้ม วันท่าลูกขอกราบก้มเอิงเอ้ยพนมก่อนลูกวายคุณบิดร มารดา
ลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนพันข้าไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล